เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ชายป่าแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ตาอ่ำอาศัยอยู่กับยายเนียม ตาอ่ำกับยายเนียมเนี่ยอยู่กินกันมาก็มากโขละครับ อายุแกก็ปาเข้าไปที่เลข 7 แล้ว แต่ว่าตาอ่ำเนี่ยแกมีอาคมที่ร่ำเรียนมาสมัยที่แกเป็นหนุ่ม แกเคยเรียนวิชานั่งทางใน สามารถมองเห็นภูตผีปีศาจได้ ในแต่ละวันแต่ละคืน แกจะเพ่งสายตามองออกไปนอกบ้านเนี่ย ที่ชายป่านี่แกก็จะเห็นภูตผีวิญญาณต่างๆ เดินเร่ร่อน หาอยู่หากินหาอาหาร แกก็ทักทาย พูดคุยกับเขากับผีกับภูตเหล่านั้นได้อย่างคล่องแคล่ว จนกระทั่งหลายๆคนเห็นว่าตาอ่ำเนี่ยอายุมากแล้วเนี่ยชักจะเลอะเลือน เริ่มจะเป็นบ้าไปแล้ว พูดคนเดียว อยู่กับป่ากับเขาแกก็พูดคนเดียว เมียแกก็ไม่ได้ถือสา แกก็พูดอย่างนั้นมาหลายปีแล้ว มันเป็นกิจวัตรแล้วล่ะ ใครจะไปรู้ว่าอยู่ๆตาอ่ำก็ไปพบกับผีสาวหรือว่าภูต เป็นหญิงสาวอายุประมาณ 32 ปี แกเห็นแล้วแกชอบในรูปร่างหน้าตาเรือนผิวที่สวยสะดุดตา ภูตตนนั้นหรือว่าผีนางนี้ แต่ก่อนเคยเป็นนางงามมาก่อน สมัยที่ยังมีชีวิต ต่อมาได้เสียชีวิตลง ก็เร่ร่อนพเนจร แกถามว่า อ้าว ทำไมถึงมาเร่ร่อนอยู่ในป่าในดงอย่างนี้ล่ะฮะ คนสวย เธอบอกว่า เธอมาถ่ายแบบกับทีมงานสตูดิโอของเธอ แล้วรถเกิดอุบัติเหตุแหกโค้งตกลงไปยังหน้าผา ทุกคนที่มาด้วยกันนั้นบาดเจ็บสาหัส มีเธอคนเดียวที่เสียชีวิตณที่ตรงนั้น แล้ววิญญาณของเธอก็ยังล่องลอยอยู่ตรงนั้น แม้ว่าญาติต่างๆจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เธอเป็นผีแล้ว แต่ว่าดวงวิญญาณของเธอถูกชะตากับป่าเขาแห่งนี้ เธอเลยสิงสถิตอยู่ที่นั่นเสียเลย ตาอ่ำเห็นดังนั้น ก็ชอบสิครับ โอ้โห นางงาม เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวยังไงตาอ่ำก็ไม่มีเมียสวยขนาดนี้หรอก เอาตอนเป็นผีนี่เหรอวะ <laughs> ว่าแล้วตาอ่ำก็สาดเสียงหัวเราะ ดังก้องไปทั่วไพรเลย จะมีเมียเป็นผีทั้งที ก็ต้องจีบผีสิวะ แล้วตาอ่ำก็ได้มาพูดคุย หยอกล้อ กระทั่งได้พะเนาพะนอกับผีสาวนางงามตนนี้ โอ้โห สวรรค์ให้ข้ามาโดยที่ข้ายังไม่ตายนี่คือความสามารถพิเศษ แกบอกกับทุกคนว่าการจะมีเมียเป็นผีเนี่ย มันเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะบุคคลนะ ใครที่ไม่มีอาคมเนี่ยคิดว่าจะเป็นเมียเป็นผีง่ายๆไม่ได้หรอก มันจะเอาไปอยู่ด้วย และก็พร้อมที่จะตายแต่ว่าแกเนี่ย <laughs> ตายเป็นตาย เพราะอะไรหรือครับ เพราะว่าแกอายุมากแล้ว อีกไม่นานแกก็คงตายถ้าตายแล้วก็คงจะไปอยู่กับผีนางงามตนนี้นี่แหละ ว่าแล้วก็สาดเสียงหัวเราะอีกครั้ง <laughs> การจีบผีของแก ทำให้ชาวบ้านหลายคนมองว่า แกเริ่มแล้ว อาจจะเป็นปอบ เป็นอสุรกายหรือเป็นผีดิบก็ไม่รู้ที่สามารถที่จะมีเมียกับผีหลายคนบอกว่ามันไม่ใช่หรอก ฉันว่าแกน่ะบ้าแกเพี้ยนไปแล้วแกแก่แล้วก็ยังเพี้ยนจะไปถือสาแกเลย ทุกคนก็มองว่าตาอ่ำเป็นบ้านั่นเอง แต่ตาอ่ำไม่ได้สนใจหรอกครับ เพราะแกจะมีเมียเป็นผี แล้วคืนเดือนดับคืนเดือนมืด ก็มาถึง แกจะเผด็จสวาทผีสาว แกก็ทำพิธีละครับแกแต่งตัวอย่างหล่อเลยในวันนั้น <laughs> วันนี้ล่ะ ข้าจะเอาเมียเป็นผีเว้ย ใครจะว่ายังไงข้าก็ไม่สนละ ขอร่วมสวัสดกับนางงาม <laughs> ในค่ำคืนวันนั้น แกก็ไปแหละครับ ไปที่ชายป่าแห่งนั้นเพื่อจะเสพสุข เสพสวาท กับนางงามผีตนนี้ และแล้วสิ่งที่แกเตรียมไปด้วยก็คือ เสื้อผืนหมอนใบ เพื่อที่จะไปเสพสวาทกับผีสาวตนนี้ แกเดินไปที่ป่าและก็หายลับเข้าไปในป่านั้น เมียของแก ก็เกิดความสงสัยล่ะครับ จึงได้เดินตามไปห่างๆ พร้อมกับวัตถุมงคลหลายอย่าง เพราะว่าเมียของแกเนี่ย รู้ว่าแกสนทนากับผีได้ ที่สำคัญ แกก็สงสารตาอ่ำยังนึกรัก นึกห่วงสงสารเพราะอยู่กินกันมาก็โอ้ยหลายสิบปีนะครับตั้งแต่อายุ20ต้นๆแกเดินตามไป ขณะนั้นเป็นเวลาค่ำมืดมากเพราะมันมีคืนเดือนดับไงครับท่าน เมียของแกย่องเข้าไปตามไปติด สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นภาพที่ไม่น่ามองเลย เมื่อตาอ่ำ ได้กระทำการทำอะไรบางอย่าง ที่คนธรรมดานี่มองเห็นเฉพาะตาอ่ำเท่านั้น แกกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งแป๊บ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 สายสะเอวกันเป็นอย่างใหญ่เลยในป่าแห่งนั้นเมียของแกเห็นแล้วก็เกิดความสมเพชล่ะครับ จึงวิ่งเข้าไปแล้วก็ผลักตาอ่ำลงตาอ่ำแกเป็นบ้าไปแล้วเหรอนี่แกทำอะไรของแกเนี่ยแกทำอะไร ขณะนั้นตาอ่ำก็เกิดความโมโหละครับ เพราะว่ามีเมียมาผลักแกออกจากหญิงสาว แกก็เลยตบหน้าเมียแกอย่างแรงฉาดหนึ่งสองฉาดสามฉาด เมียแกก็เอาวัตถุมงคลนั้น สวมเข้าไปที่คอตาอ่ำละครับ ตาอ่ำดิ้นรนร้องทุรนทุราย และก็ สลบลงตรงนั้น รุ่งเช้าชาวบ้านก็มาดู ปรากฏว่า ตาอ่ำกลับคืนมาเป็นผู้เป็นคนอีกครั้งหนึ่ง เมียแกก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ พอมาถึงบ้านเมียแกเอาผ้าถุงของแกนี่แหละที่มีเลือดประจำเดือน หรือว่าเมนติดอยู่ด้วยนี่คลุมหัวตาอ่ำนะครับ อาคมต่างๆนี่หายหมดเลย ตาอ่ำกลับมาเป็นผู้เป็นคนเป็นชายเฒ่าธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตครั้งนี้ของตาอ่ำเหมือนเกิดใหม่ ทุกอย่างแกบอกว่า มันก็เหมือนฝันไปนะ เหมือนเราฝันไปนี่แหละ ว่ากำลังจะโอ้โหมีเพศสัมพันธ์กับผี และแล้วก็มีเมียเข้ามาขัดขวางเหมือน ผู้คนทั่วไปที่เป็น แอบมีกิ๊กมีก๊อกแล้วเมียมาเจอนี่แหละมันคล้ายๆกัน นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นสวัสดีครับ